เฮ้ยไส้กรอกกูและนี่ความรู้สึกว่าคุณคิดว่าคุณผูกลูกโป่งสวรรค์แล้วคุณจะลอยได้
จัดมา ลอยแน่นอนงานนี้
ไปได้ แม่งเลย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย จริงแม่ง
เพื่อนขับช้าๆหน่อยสิ
มึงท้ากูใช่ไหม
Doing this for years. I know what I'm doing. เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยไหลไหลไหลความไม่ทันมีใครเห็นปะวะ
ไม่มีกูดำลงไปเก็บแล้ว
ไงเจ้าม้า มีอะไรจะพูดกับฉันไหม โอเค และในความรู้สึกว่าคุณหึงแฟน ดูสนุกเชียวนะอ๋อเปล่าหรอกคนนี้ก็คุยโคตรตลกเลยอะ <laughs> หมายถึงผู้ชายคนนั้นน่ะเหรอคนในแชทใช่ไหมใช่ใช่ <laughs> ผู้ชายคนอื่นใช่ไหม เดี๋ยวผมกลับมาขอ2 วินาทีนะคุยต่อไปล่ะ
ไหนดูสิคุยอะไรกัน ซ้ายหน่อย
ก็จิบไอ้คุณไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
<laughs> ปากกระดาษทิชชู่นี่มันสนุกจริงๆเลยกูเผ็ดแล้ว เรานี่มันเลวได้ใจเลยฮะอ๋อรู้สึกปวดท้องเข้าน้ำซะหน่อย อย่าบอกนะว่าไม่ ทิชชู่หมด <laughs> ไม่มีกระดาษเช็ดตูดเอามาปาเล่นหมดเลยมาขอคืนสักม้วนหนึ่ง ไปแล้วจะเฮ้ยอย่างนี้มันต้องถ่ายคลิปเก็บไว้ เอาไปประจานชิบหายแล้ว
และในความรู้สึกว่าคุณหื่นผิดแชท
เฮ้ยโคตรน่าเบื่อเลย อย่างนี้ทักสาวไว้ดีกว่า
ผมอยากจะหม่ำคุณเหมือนเมื่อเย็นวาน
เสยผมเตรียมรับความหื่น
Grips on your ways, front way, back way, but I never run away, even when I'm away.
แค่คิดก็นมเน้นๆอดใจไม่ไหวแล้ว
OT, OT.
นี่แม่เอง
What the fuck?
Fuck this shit, I'm out.
และในความรู้สึกว่าคุณกินเฟรนช์ฟรายแบบเพลินๆแล้วเฟรนช์ฟรายหมด
กินเพลินๆ เป็นตะคริวเลยชิ้นนี้ อร่อยสุดๆเลยโรยเกลือไม่ต้องจิ้มซอส
เฮ้ยทำไมโล่งๆอย่าบอกนะว่าหมดแล้ว
แม่งเอ้ยกำลังเพลินเลย
ดูในถุงสิ
โอ้โหยังเหลืออีกชิ้น สวรรค์ทรงโปรดจริงๆยังเพลินได้อีก คุณครับที่นี่ห้ามเอาสหายขึ้นเครื่องนะครับผม
ทำไมคุณถึงต้องแบ่งแยกล่ะมันไม่แฟร์เลยผมเป็นคนเม็กซิกันมันผิดตรงไหนอะ
ว้าวผมกำลังพูดถึงสหายที่ไม่ใช่เพื่อนของคุณนะครับ
อ๋อคุณหมายถึงลิงน่ะเหรอครับ เฮียครับโปรดเข้าใจหนะครับลิงตัวนี้เป็นมิตรมากนะ
ที่นี่ห้ามเอาลิงขึ้นเครื่องนะครับผม
เฮียกลับไปเถอะฮะ และได้ความรู้สึกว่าคุณพยายามจะเอาชนะลูกคนโปรดของแม่ เฮ้ยสุขสันต์วันเกิดครับแม่ ผมทำอาหารเช้าแล้วก็ดอกไม้มาให้แม่ด้วยแหละ และที่สำคัญผมออกรถ BM คันใหม่ให้แม่เลย โอ้แม่ดีใจมากเลยขอบคุณนะลูกรักแม่ต้องการอะไรอีกไหมครับ เอาว่าไง อ่ะ นี่ผมวาดภาพวาดไว้ให้แม่ Happy Birthday แม่ โอ้เป็นภาพวาดที่สวยมากเลยอ่ะ แม่ชอบมันมากเลย ดูสิเจ๊ มันสวยมากๆเลย มันก็แค่ไอ้ขี้ก้างตัวหนึ่งแม่ว่ามันวาดยากมากเลยนะ
ใช่ฮะ
แต่ผมซื้อรถ BMW ให้เข้าใจ รถมันก็ขับได้ แต่ว่าดูรูปภาพของรถแกที่วาดให้แม่แค่พี่เขาใส่กางเกงก็ไม่ให้เกียรติแล้ว
สิ ไม่เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวแล้วก็ภาพนี้ไปใส่กรอบ
อย่าน้อยใจไปเลย เหตุเกิดเพราะใช้คาตานะแกะกล่อง เฮ้ยวานช่วยกูแกะกล่องนี่
ฉันจะใช้ไอ้นี่
ว้าวมันจะไม่อันตรายไปหน่อยเหรอ
มันใช้โคตร easy โทษทีฉันไม่ระวังให้ดีเอง แล้วก็อย่าขโมยดาบฉันล่ะ
I'm only a man, in a silly red sheet.